เที่ยวชิงชนะเลิศครับ30 ฝีพาย สาวสวยวราพรล่องน้ำแดง กับ กรกฎนาวาน้ำเงินครับ
เกาะไม้แค่นี้เกาะไม้ได้ เกาะมาเกาะมา
<laughs> คำร้องลิเก อ๋อน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ กรกฎนาวาเชียงแสนได้แชมป์ครับผม จบ งานสนามบึงระมานนะครับพิษณุโลก